แม่เติมตรงนี้นิดนึง เติมกันมีนาไม่ร้องสิลูก
เมียงจันไปทำอะไรมาโคตรสวยอะช่วงนั้น
ฮะ ใคร
จันน่ะ
สวยไง
ก็ดูเป็นสาวผิวดีหน้าดีเชียวระวังผัวมึงนะระวังผัวมึงนะ
ระวังผัวดูด้วย
ใช่นางสวยขึ้นเยอะมากวันนี้แม่เดินเข้ามาจะมาแต่งหน้าให้หนูอะนางเดินมาสวัสดีค่ะแม่ นางดูสวยอะนางดูใสอะ
อิจฉา
ใช่
คืออยู่กูมาตั้งหลายปียังไม่สวยใสเหมือนเขา
ใช
ทำไมไม่ทำตามที่หนูบอกล่ะแม่
่ ทำไงอะ
ก็กินน้ำเปล่าเยอะๆไงวิตามินซ
กูว่ากินนะน้ำเปล่า
ี นอนเร็วเราเล่นแม่รู้ไหมมันใช้เซ็ตไหนช่วงนี้หนูทำรีวิวอยู่คนที่แบบว่าหน้าเป็นสิวแล้วจะมาใช้กับหน้าหนูก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าหนูสวยไง
อืม
น้องมอน หยิบเปิดเจ้าเซ็ตให้พี่หน่อยเอาอันสีส้มมาค่ะสูตรสิวสูตรสิวเอาสูตรสิวมาก่อนแม่รู้ไหม
ว่า
ว่านางใช้มาอาทิตย์กว่าๆแล้วมันก็มีแต่คนทักว่าหน้ามันสวยขึ้นหนูก็เลยกะว่าหนูยังไม่บอกให้แม่ทักไงให้แม่อิจฉาไวต้าเซ็ต
อืม คืออะไรอ่ะ
ก็มี2เซตหนูเคยทำรีวิวไป
อ่ะ
มีสีฟ้าของสีฟ้ากับของสีส้มแต่รอบนี้เราพูดฝั่งสีส้มก่อนเพราะหนูรู้ว่าแม่อยากหน้าใสอยากสิวหาย
เออ ใช่ ใช่
ในกล่องมันมีครบเซตแม่
มีอะไรบ้าง
นี่เปิดมา3ตัวแบบนี้นะคะไวต้าเซ็ต Deep Cleanser อันนี้ใช้ล้างหน้า
อ่า
เวลาที่แม่แบบว่าสกปรกปกติอาบน้ำไม่ค่อยล้างหน้า
ลา
ใช้ตัวนี้ล้างหน้าแม่ล้างหน้าอย่าไปอาบน้ำนะ
โอเค โอเค
มันเปลือง
โอเค
พอเสร็จแล้วแม่ล้างหน้าเสร็จนะคะตอนเช้ากับตอนกลางคืนแม่ต้องมีครีมบำรุงใช่ไหมอยู่ในเซตเดียวกันเลยตัวนี้ไวต้าเซ็ต
อ่า ใช่
Acne White Cream
อ่า
อันนี้ทาบำรุง
เออ
ทาเช้าแล้วก็ทาเย็นทาหลังล้างหน้านะแม่ใช้อันนี้ก่อนแล้วก็ใช้อันนี้ตาม
โอเค โอเค
มีสตินะคะไม่ใช่อยากสวยจนไม่รู้เรื่องแล้วความลับ
โอเค แล้ว ว่า
จันนะที่หน้ามันใสสิวมันหายแบบผดมันลดเพราะอะไรรู้ไหม
เออ
มันใช้มาร์กหน้า
ไม่ได้เลย
มันมาในเซ็ต
จริงเหรอ
ไวต้า Acne Overnight Mask ตัวนี้แม่
อ่า
แล้วแม่ไม่ต้องมาร์กทุกวันเพราะอะไรมันเปลือง
มาร์กหน้า อ่า
แม่มาร์กทุกๆแบบ2วันตอนกลางคืนแต่แม่ต้องล้างหน้าก่อนนะคะแล้วเอาอันนี้มาร์กทิ้งไว้เลย
อืม โอเค
15-30 นาทีแล้วหน้าแม่นะผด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 มันก็จะหายแล้วแม่รู้ไหมว่ามันเก๋กว่านั้นในเซตนี้ส่วนผสมหลักๆมันมาจากมีถั่วไหมถั่วอยากสวยเหมือนเขา
ว่า มีถั่วไหม อยาก
อยากใส่เหมือนเขา
อยาก
จะใส่มาทำไมอ่อยผัวหนู
ใช่
ไม่ได้เลยมันสวยขนาดนั้นเลยเหรอแม่
เท่าไหร่อ่ะว่า
อยากได้ใช่ไหม
มาก
โอ้โห ไปซื้อเอาค่ะ
เอาไม่ให้เหรอ
ไม่ให้890
ซื้อที่ไหนล่ะ
อยากซื้อจริง
จริง
นี่เลยที่นี่ที่นี่เข้าไปสั่งซื้อเลย
อ่ะ ซื้อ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 
ซื้อแม่ต้องไปซื้อนะเพราะว่าพวกสิวผดหน้าจันมันหายมันสวยขนาดนั้นเลยเหรอ
ซื้อสิ ผิวดีมากอะตอนเนี้ย
ดีกว่าหนูอีกเหรอ
เออ
ตอนนี้จันไปไหน
จาน
จัน ขึ้นห้องไปกับผัวกูหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
อันนี้แม่บ้าน แม่บ้านจันใช้วัตเซ็ตนี่มึงแต่งหน้าเป็นกำพร้าแล้วเหรอเนี่ย ได้ผมด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะรอยเนียนๆข้างหน้ามันสวยขึ้นแม่ พี่ฉา ดูหน้านาง ดูสิแม่
ยังไม่
แม่จะไปเทียบเท่าอะไรเขานางใช้แค่เซตสิวนะเดี๋ยวรอดูเซตขาวเพราะว่าตอนนี้สิวเริ่มหายแล้วแล้วต่อไปมันต้องคุยกันเรื่องเซตขาวแล้วแม่เซตแบบว่าหน้าสว่างใสขึ้นมาสวยกว่านี้ไม่แย่งผัวกูนะ มีแฟนยัง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะอายุเท่าไหร่คะ
16ค่ะ
16นะคะไม่ใช่46 46ไม่ได้นะคะอายุเท่าไหร่คะ มันก็เทียบกันได้แบบประมาณนี้นะคะเก๋ๆสวยขนาดนี้หนูก็ระแวงแล้วนะแม่
มึงควรระแวงไล่ออก
ไล่ออกเลยเหรอ จันถ้ามึงสวยกว่านี้กูไล่ออกค่ะ